สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวการใช้งานของนาฬิการุ่น C8 นะครับ รวมถึงฟังก์ชันต่างๆ ในแอปพลิเคชันที่ใช้งานร่วมกับนาฬิการุ่นนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนาฬิกานะครับนี่จะมีกล้องหน้าเลยครับ ปุ่มด้านข้างครับจะเป็นปุ่มด้านล่างจะเป็นปิดเปิดนาฬิกานะครับ หากอยู่ในโหมดที่ว่ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแบบเนี้ยนี่คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนะครับอันนี้จะเป็นสัญญาณเครือข่ายนะครับ ก่อนทำการใช้งานครับต้องทำการสมัครโปรอินเทอร์เน็ตของซิมก่อนนะครับ รุ่นนี้รองรับได้ทั้งทุกเครือข่ายเลยครับใส่ซิมเข้าไปปิดเปิดนาฬิกามาหนึ่งครั้งแล้วก็ลองสไลด์หน้าจอลงมาครับเห็นไหมครับนาฬิกาพร้อมใช้งานเรียบร้อยครับปุ่มด้านข้างตรงนี้จะเป็นกดปิดเปิดไม่ได้นะครับ เพื่อป้องกันคนแปลกหน้านะครับทำการปิดนาฬิกาน้องนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นปุ่ม SOS ขอความช่วยเหลือกดค้างไว้ประมาณ 1-3 วินาทีประมาณ 3-5 วิดีกว่ากดค้างไว้นะครับจะเป็นการโทรหาผู้ปกครองนะครับในเบอร์ที่ว่าใช้ในการเชื่อมต่อนะครับที่เมมไว้3เลขหมายครับในส่วนของหน้าจอครับกดค้างที่หน้าจอนะครับสามารถเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลของเวลานะครับ4รูปแบบเลยครับได้ทั้งอนาล็อกแล้วก็ดิจิตอลนะครับเมนูครับสไลด์หน้าจอเนี่ยผมลองสไลด์ก่อนนะครับนี่สไลด์หน้าจอไปทางนี้ครับอันนี้จะเป็นวิดีโอคอลครับหรือวิดีโอแชทครับหากเราทำการเชื่อมต่อและเรียบร้อยแล้วนะครับกับแอปพลิเคชันก็สามารถใช้งานในฟังก์ชันนี้ได้เลย แต่ว่านะครับถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ต้องการจะวิดีโอคอลหาน้องครับแนะนำครับให้สมัครคนละ account หรือคนละบัญชีกันนะครับแล้วก็มาสแกน QR code นะครับที่ตรงที่อยู่เป็นแถบสีขาวนะครับที่ว่าเราติดมาในกล่องครับรวมถึงสามารถสแกนจากตัวนาฬิกาได้นะนี่ครับจะอยู่ในแถบ QR code นี้ครับรหัสลงทะเบียนอันนี้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันตัวนี้ก็จะเป็นแกลเลอรี่ครับเวลาที่เราถ่ายรูปมาเลยมานี่ก็จะเป็นการส่งข้อความแชทครับกดไว้1 2 3 4 5 จะเป็นการส่งข้อความเสียงนะครับคุยกับคุณพ่อคุณแม่ครับคุณแม่ก็จะสามารถรับจากตัวแอปพลิเคชันที่ใช้เชื่อมต่อได้เลยครับจะเป็นข้อความเสียงส่งถึงกันหรือว่าจะส่งเป็นสติกเกอร์ก็ได้นะครับ มาที่ฟังก์ชันถัดไปครับ อันนี้จะเป็นกล้องนะครับ กล้องถ่ายรูปนะครับ นี่ก็สามารถกดถ่ายได้เลยครับครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่เลยครับ ก็สามารถกดแชร์ได้เลยนะครับแชร์เข้าไปครับ รูปนี้นะครับ ก็จะไปอยู่ ในตัวการแอบดักฟังนะครับของตัว แอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อด้วยนะครับอันนี้จะเป็นโทรศัพท์นะครับ ก็สามารถล็อกเบอร์ครับล็อกแป้นพิมพ์ได้ครับผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับผมโดยไม่ให้น้องกดปุ่มแป้นพิมพ์ครับหรือว่าให้น้องโทรหาเฉพาะเบอร์ที่เมมผ่านแอปพลิเคชันก็คือตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันทั้งหมดนะครับเพราะหลักการทำงานของนาฬิกาจะถูกควบคุมผ่านแอปพลิเคชันทั้งหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับ จะเป็นการตั้งค่าหน้าปัดนาฬิกานะครับแล้วก็นี่จะเป็นการปรับเสียงเรียกเข้าครับหรือว่า ปรับเสียงให้มันแบบดังก็คือเสียงของหูฟังนะครับ ปรับความสว่างก็ได้นะครับ หรือว่าตั้งค่าเวลาวันและเวลานะครับ อย่าลืมครับให้ทุกอย่างครับตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันทั้งหมดนะครับ การนอนนี่คือจะเป็นการตั้งโหมด sleep หน้าจอนะครับ หมายถึงว่าการพักหน้าจอนั่นเองนะครับ การตั้งค่าภาษาก็จะมีให้เลือกหลายภาษามากเลยครับ รวมถึงภาษาไทยด้วยนะครับ การปิดเปิดก็นี่ก็จะเป็นข้อมูลของนาฬิกานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะมีเกมคิดเลขฝึกสมองให้กับน้องครับ การแจ้งเตือนตั้งปลุกต่างๆ มีเครื่องคิดเลขต่างๆนะครับ นาฬิกาจับเวลาพวกนี้ก็จะเป็นการวัดก้าวเดินของน้องครับในแต่ละวันนะครับ ทุกอย่างจะถูกส่งข้อมูลหรือว่าจะเก็บในแอปพลิเคชันทั้งหมดนะครับ อันนี้คือ ฟังก์ชันที่ตัวนาฬิกานะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ จะมีให้เลือกถึง 3 แอปเลยนะครับนี่ครับแอปพลิเคชันที่ใช้งานร่วมครับก็คือ Selector 1 2 3 สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับแอดมินจะเลือกเป็น Selector 2 นี่คือทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากทำการลงทะเบียน สมัครบัญชีเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ทำการกด login เลือกพื้นที่เป็นเอเชียและโอเชียเนียนะครับจะอยู่ในหน้าแอปนี้ครับเห็นไหมครับฟังก์ชันจะเยอะมากๆเลยนะครับจะเป็นเมนูภาษาไทยหรือว่าเราจะตั้งเป็นเมนูที่เราถนัดได้ครับว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างๆ ได้เลยครับมาฟังก์ชันแรกกันเลยดีกว่าครับตัวนี้จะเป็นการระบุตำแหน่งนะครับนี่จะเป็นการระบุตำแหน่งของน้องนะครับอันนี้ตั้งแบบ real time เลยครับเป็นระบุตำแหน่งได้แบบ real time กดไปที่หยดน้ำนะครับ refresh ให้เรียบร้อยครับในส่วนนี้ครับอันนี้ก็คือจะเป็นการตั้งโหมด นี่ครับ ขอบเขตความปลอดภัยนะครับขอบเขตความปลอดภัยนะครับก็สามารถเลือกระยะทางนี่คือเรากดบวกไปก่อนเลยครับสมมติว่าเราไปหาไปอยู่ในสถานที่ที่เราต้องการตั้งขอบเขตสมมติเรากดไปตรงนี้แล้วกันนะครับปุ๊บนี่ครับเราก็จะปรับได้เลยครับปรับได้ประมาณ 500 ถึง 2 กิโลเลยครับหรือ 2,000 เมตรครับปรับเสร็จปุ๊บเรากดใส่ชื่อตำแหน่งไปเลยนะครับใส่ไปสมมติว่าผมพิมพ์มาว่านี่แล้วกันครับ C8 โอเคครับ แล้วก็กดบันทึกเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับมันก็จะได้เป็นนี้ครับสถานที่ที่ว่าเราทำการบันทึกไว้อย่างนี้ แต่เกิดว่าเราต้องการที่จะออกนะครับต้องการที่ยกเลิกแล้วก็ค่อยกดปิดครับ เรียบร้อยครับก็คือตั้งค่าแล้วเราก็จะกดปิดในฟังก์ชันนี้หรือว่าจะกดเพิ่มต่างๆก็ได้อีกนะครับอันนี้ก็คือปิดและปิดการใช้งานหรือว่าเราจะกดลบเลยก็ได้นะครับนี่ครับกดลบในตำแหน่งเก่านะก็แค่สไลด์หน้าจอไปทางนี้แล้วก็กดลบไปเรียบร้อยครับ นี่คือลบในฟังก์ชันนี้นะครับในส่วนของฟังก์ชันอื่นนะครับก็คือจะมีการตั้งค่าสมาชิกในครอบครัวต่างๆ นี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับศูนย์ข้อมูลต่างๆอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าการแจ้งเตือน SOS ต่างๆครับจะมีก็จะมี SOS เข้ามาหรือว่าน้องกดปุ่มข้างนี้ครับก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนมาที่เป็นข้อความนี้เขตความปลอดภัยหรืออะไรต่างๆนี่ครับจะมีการแจ้งเตือนตลอดนะครับ VO ใช้ก็เป็นการ VO call คุยหาครับนี่ครับก็กดได้เลย อันนี้ขึ้นอยู่กับสัญญาณของอินเทอร์เน็ตของซิมที่ใช้งานด้วยครับนี่เรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับก็กดรับได้เลยนะครับ นี่ครับอันนี้ผมไม่รับนะครับขออนุญาตไม่รับนะครับกดวางนะครับโอเคนะครับในส่วนของฟังก์ชันอื่นครับแนะนำนะครับหากคุณพ่อคุณแม่ต้องการจะวิดีโอคอลหาน้องครับแนะนำให้สมัครคนละ account หรือว่าคนละบัญชีกันนะครับ นี่ก็เป็นการให้รางวัลหรือว่าปิดการใช้งานนี่คือโหมดห้ามรบกวนเวลาเรียนนะครับสามารถตั้งได้ถึง4ช่วงเวลานะครับเลือกได้เลยครับน้องจะไม่สามารถจะเล่นนาฬิกาได้ครับนาฬิกาจะอยู่ในโหมดก็คือล็อกหน้าจอเลยครับน้องจะสามารถกดปุ่ม SOS ขอความช่วยเหลือได้ครับแล้วก็คุณแม่ก็ยังสามารถระบุตำแหน่งของน้อง หรือว่าแอบดักฟังน้องได้เช่นกันนะครับผม นาฬิกาปลุกค้นหานาฬิกาเป็นการค้นหาตัวนาฬิกาครับว่าหล่นอยู่ตรงไหนหรือว่ายังไงแค่นั้นเองครับโหมดสุขภาพก็จะเป็นการนับก้าวเดิน หรือว่าประเมินคุณภาพการนอนของน้องครับในแต่ละวัน โหมดแอบถ่ายรูปนะครับคือโหมดกล้องครับแค่เรากดถ่ายเข้าไปครับปั๊บเรียบร้อยครับนาฬิกาเราลอง refresh ครับจะเป็นการแอบถ่ายรูปโดยที่น้องไม่รู้ตัวนะครับจะเป็นการแอบถ่ายณขณะนั้นครับแล้วก็เป็นการส่งรูปกลับมาเห็นไหมครับนี่คือโหมดแอบถ่ายรูปนะครับโดยที่น้องไม่รู้ตัวนะครับโหมดแอบดักฟังนี่ครับเข้าที่โหมดควบคุมด้วยเสียงครับใส่เบอร์โทรของคุณพ่อคุณแม่ลงไปครับ09ใส่เข้าไปแล้วก็กดตกลงนะครับจะเป็นการสั่งให้นาฬิกาโทรกลับมานะครับผมแนะนำนะครับผมซิมที่ใส่ที่ตัวนาฬิกาต้องมีค่าโทรด้วยนะครับเพราะเป็นการหักค่าบริการจากซิมที่ใส่นะครับนาฬิกาจะโทรกลับมาเห็นไหมครับโทรมาแล้วเห็นไหม ก็กดรับก็สามารถแอบดักฟังน้องได้ครับผมหน้าจอจะอยู่ในโหมดที่ไม่กดอะไรไม่ได้เลยนะครับผมดับเลยครับก็คือน้องจะไม่สามารถรู้ว่าหรือคนรอบข้างจะไม่สามารถรู้ว่ามีการแอบดักฟังน้องอยู่นะครับผมไม่เป็นการรบกวนน้องนะครับโอเคครับกดวางนะครับผมขออนุญาตกดวางนะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่ม SOS ขอความช่วยเหลือนะครับสามารถใส่ได้ถึง3เลขหมายนะครับผมคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าสามารถใส่เข้าไปได้เลยครับเบอร์แรกแนะนำเป็นเบอร์ที่สามารถรับสายได้ไวนะครับให้กำหนดเป็นเบอร์แรกครับพอใส่เข้าไปก็น้องกดปุ่มข้างจะโทรวนจนกว่าคนก็คือ3เลขหมายนี้จะรับสายนะครับนี่คือปุ่ม SOS ขอความช่วยเหลือนะครับ ปฏิเสธสายคนแปลกหน้าโทรหาน้องจะโทรได้ก็คือคนแปลกหน้าจะโทรได้หรือว่าน้องจะโทรได้เฉพาะเบอร์ที่เมมผ่าน นี่ครับสมุดโทรศัพท์เท่านั้นนะครับสามารถ add เบอร์ได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นการ restart หรือว่าปิดเครื่องระยะไกลนะครับหรือว่าเรามีอุปกรณ์เพิ่มใหม่แล้วก็สามารถกดเพิ่มอุปกรณ์สแกน QR code ได้นะครับผมเพราะว่า1บัญชีจะไม่จำกัดจำนวนเครื่องอุปกรณ์ของนาฬิกานะครับรวมถึงนาฬิกาสามารถ แอบดูน้องได้โดยไม่จำกัดจำนวนเครื่องมือถือเช่นกันนะครับเรียบร้อยนะครับผม